ยินข่าวว่าเห็ดปวกเฮียนบ่าวเหลือหน่อยเกิด เกิดหลายอีหลีนี่แหม จั่งใดจั่งเกิดซั่นนี่เห็ดปวกแหม มาเบิ่งบัดนี้ พวกน่ะ ตอนนี้บ่าวเหลือหน่อยกับแม่หมอลำกำลังถ่ายรูปถ่ายวิดีโออยู่ เดี๋ยวไปอ้างพี่น้อง อ้างหมู่เจ้าล่ะ พี่แหม่ บ่แม่นหน่อยๆ ที่เห็ดปวก อันนี้เขาเอิ้นเห็ดปวกหยัง พ่อใหญ่บ่าวเหลือหน่อย
นี่ปวกจิก
ปวกจิก
แม่น
โอ้ย อันนั้นสิแม่นปวกหยุมนั่นน่ะเนาะ
<laughs> แม่น
นั่นเป็นจุ่มอยู่นั่น
แม่น ท่านนั้น
โอ้ มีปวกจิก ปวกหยุม ปวกสับปะกอก มีเบิดตัวนี้ โอ้ หลายแนว ห้วย ให้ว่าบ่ธรรมดาตัวนี้ที่เจ้านี่บ่าวเหลือหน่อย
ว้าย คักอยู่ดิ
ให้ว่าเห็ดเกิดในป่าบักเขียบตัวนี้
แม่น
เอามันจะได้เกิด เอาเจ้าเสียเสียมาลงติ
บ่ล่ะ
มันเป็นน้ำหยัง
เอาดินแม่มาใส่แม่
โอ้ ดินโพนดินหยังตินี่เจ้ามาลง
แม่น ดินโคกพุ้นนี่
ดินโคกตินี่
แม่น
แม่
บ่ได้เอาเสีย
เบิ่งแหน่ มึงเจ้าเบิ่งดู
มันเกิดทุกปีนี่หมอลำบอย
เอาเกิดทุกปีติ
แม่น
เอาปีกายเกิดปะนี่
เกิด
หัวปีกายมันลักทายเอาตัวนี้บ่มาบอกข่อยติ
แม่น ลืมบอกแม่
โอ้
ปีนี้มาเห็นซาเสียตัวมันเฒ่าแล้วจักหน่อย
ติ
แม่น
เว้ย มันก็ซ้ำพอดีแกงละซ้ำนี่เขาก็เก็บบานๆ จังซี่ละ
โอ้
มันบ่เฒ่าดอก คันเฒ่ามันก็ย้วยซั่นตัวนั่น คันเฒ่ามันสิคือเฒ่าแม่ใหญ่หมวกเขียวๆ นี่ คันเฒ่าสิเป็นจังซั่นละนั่น แม่เจ้ามานั่งเก็บคักแน่แถว โอ้
เรื่องไหน เขาทา
เอามันสิบ่พอตาข่อยดินี่
นี่เอาตาดิ ตาสำรอง
ติตา โอ้ย เอาเฮาถ่ายซะก่อน เป็นหยังจังเก็บ
ฮะ เอาตามสบายเลย ตามสบายเลย
โอ้ เบิ่งแน่ แข็งเกเรเกเรอยู่ตัวนี้ มันบ่เฒ่าดินี่
แม่นบ่
นี่มันแข็งอยู่นี่ เบิ่งดู คันเฒ่ามันก็ย้วยซั่นตัว นั่นคันเฒ่าสิคือแม่ใหญ่หมวกเขียวๆ นี่
ถ่ายแต่มื้อเช้านี่หมอลำบอยนี่ ป่านนี้
เอามาก้มมาเจียกคักแท้แม่นบ่หัดหมดแล้วบ่ อิหยังก็ได้
โทรศัพท์มาเต็มเลยบ่ ตอนนี้อยู่นี่ ว่าอยู่
ไปดีใจทั้งเห็นเห็ดหลายทั้งเห็นเจ้ามา
ไปดีใจ มันบ่แม่นของเจ้าของเขา
ของเขาก็ดีใจ
นำเขา เก็บแล้ว เขาสิให้เฮากินบ่ท่อนละ
เอ้า เขา มันมา มันหลาย
แกงกินกันบ่
แม่น
เออ เฮาต้องอันเก็บมันแล้วก็เฮาก็ไปล้างแกงกินนำกัน
เออ
จ้า
ให้ว่ามื้อนี้นี่ได้กินแท้ๆ บ่นี่
ได้กินแท้ๆ เก็บแล้วแกงเลย
โอ้ย ติ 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 บ่ได้เอาไปวัดตัว
บ่ บ่ บ่
อย่าเอาไปเถอะ
ถ้าว่า ถ้าดอกได้ทัดเอาไปวัดอยู่ดิ
ไม่จ้า คือเฮากินซะก่อน เฮาแบ่งไว้ไปวัดนำจักหน่อย เฮาก็กินนำ เออ บ่แม่นว่า
แบ่งความ
เออ บ่แม่นว่าแกงแล้วแล้วเอาไปวัดหมดเด้
เด้
จ่งไว้เจ้าของกินนำ โอ้ แบ่งไปกินไปทานนำ เออ แนวปฏิว่า โอ้ เป็นตาแซ่บแท้ เอาไปวัดหมด เจ้าของบ่ได้กินนี่ โอ้ย มันทุกข์ใจ
แม่นบ่ โอ้
เฮาต้องแบ่งกินแบ่งทานนำ แบ่งกินแหน่ทานนำตัว
โอ้ย เบิ่งเนี่ยเปิดออกเบิ่งเปิดออกเนี่ย
เออ เปิดออก เปิดออกดีๆ แม่หมอลำ ระวังไม้ดีดตาแม่หมอลำอีกเด้อนี่
เจ้าบ่ได้เพิ่นสิไปลอกอยู่
โอ้ย ให้ว่าเอาอยู่พี้ก็มีตัวนี่
มีหมด มี
นี่แม่ นี่แม่ นี่แม่
เลาะเบิ่ง เลาะเบิ่ง
เบิ่งแน่ล่ะ
โอ้ย
พี่ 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 เอ้า มันก็เหยียบ นี่แหม่ตะปะแตะแปะอยู่นี่มีหมดตัวนี่
มีหมดเลย เป็นจั่งใด
โอ้ย
บ่ต้องเอาเสียใส่ยากที่หมอลำบอย
นี่ล่ะเขาเอิ้นผีบ้าได้กบ ฮะ ขนาดบ่ได้ปลูกต้นยางนาดินี่เนาะ
แม่น ปลูกต้นบักเขียบ
ที่ โอ้ย ปลูกต้นบักเขียบ เกิดอยู่ใต้ต้นบักเขียบอีกต่างหาก
ให้เจ้าเกิดไป
ฮะ
ให้เจ้าเกิดไป
โอ้ย ข่อยโทรไปถามมื้อวาน บ่รับสายเนาะ
เออ
มึงสิเกิดยามใดซั่นดอก <laughs> เม็ดชิลีบ่รับฮอดสาย อันนี้เป็นต้นมะเขียบ อันคันภาษาไทยเฮาก็เอิ้นน้อยหน่า บ้านนี้เกิดอยู่ข้างต้นน้อยหน่าวัดเถาะ นี่แหม่ เห็ดปวกแหม่ เห็ดอันนี้มันสิบ่ได้เกิดนำฮากไม้ฮากไหลเนาะ มันเกิดนำขี้ดินเนาะ
แม่น เกิดไปเลย มันได้มีขี้ดิน
ติ
แม่น
โอ้ย เสียใจ ข่อยเทคอนกรีตหมดละเฮียนข่อย
ว้าย นั่นแล้ว นั่นแล้ว
เกิดอยู่ใต้ฮ่มมันมะเขียบแม่นี่แหม่ โอ้ย บ่าวเหลือน้อย นี่สวนเจ้าซื่อเด้อ คันแม่นสวนข่อยนี่ จ้างหมู่เจ้าก็บ่ได้มาเหยียบปะ
เด้
ไม่ล้อมละล่ะ
ล้อมเลย
ล้อมเก็บแต่เจ้าของละล่ะ
มันได้เก็บไว้ติ เก็บแต่เจ้าของ
เอา เฮาเริ่มเก็บรถไปหยัง
เอาเริ่มเก็บเลย
เอาเก็บรถ จะไปลีลาโดน จักหน่อยมันบาน มันสิเฒ่าขึ้นยังไง เขียบหมวกเขียวๆ
อย่าไปถ่าย อย่าไปถ่าย
มาแม่ มาเก็บซอยกันเฮา
ให้เก็บอยู่บ่ ว่าย่านมันเฒ่าบ่
มาให้เก็บ เก็บ เก็บ เก็บ
เก็บว่าซั่นแล้วว่า
เก็บเห็ดอันนี้ อันเก็บ สวนนี่ เพราะว่ามันบ่คือเห็ดละโงกดิ
โอ้ย บ่ได้จกใหญ่มาเนาะ
ดิ นี่
ดิน เอา เฮาต้องส่วนเอาอันนี้มันป้อมบ่
บ่ส่วนก็สิบ่ได้อยู่บ่บ่าว มันจังได๋
ฮะ ฮะ ส่วน มัน
โอ้ มันบ่ได้เบา
ขาสิขาด
ขาสิขาด ขาสิขาด ขาเลิก
บ่ได้เบา มัน
นั่นดิ เห็นบ่ นั่นดิ เอา วางเบิ่ง
ใส่กันน่ะ ใส่กันน่ะ
นั่น
เอาดึงขึ้นมาอีกใช่ไหม
เอากดอีกก็ได้เจ้า
นั่นดินี่ อุ้ย
ได้บ่
โอ้ย บ่ เฮาก็บ่เอานั่นปาน บ่เอานี่ปานนั้นดอก นี่ นี่ดิ
เอา
โอ้ นุ่มๆ อยู่ โอ้ย ดอกนั่นมาเฒ่าขึ้น ไม่ไงหมวกเขียวๆ แต่แม่นั่น
โอ้ย จับดอกเฒ่าคือข่อย
มันอันดินแดนเนาะ มันดินแกน มันดินเหนียว
โอ้ แต่ว่าเก็บใส่ซื่อเด้อ บาดล้างตัวไผตัวมันเด้อ นี่ อันนี้เป็นต้นบักเขียบครับผม
อันจุ่มๆ เลยเนาะ
ต้นบักเขียบกอไผ่ แต่ว่าขี้ดินนี่เป็นขี้ดินโพนเก่าแก่เนาะ ขี้ดินโพนแต่เก่าเพิ่นไปเอามา
มันคือว่าเหนียวแท้ เอา ลองเบิ่งดูเหนียวปานนี้เจ้า
ไปกันน่ะ โอ้ย มันต้องเอาเสียมน้อยพุ้นเด้อนี่มาเฮ็ด
เสียมน้อยมาขุดเอา
ฮะ
เสียมน้อยมาขุด
เจ้าต้องเอาเสียมน้อยมาขุดเอาพุ้นแล้ว ไม่ คันมันข่อยไปขุดหัวมันดิอยู่นี่
เฮ็ดไดล่ะ
ดึงปัด ดึงปัดเอาโลดได้เท่าใดก็เอา
เท่าใดก็เอา อันนี้คือมันยาว
ฮากมันปานนั้น
หึ เอาบ่ฮากมันหมอลำบอย
แล้วแต่แม่สิเฮ็ดเนาะ
โอ้
เฮ็ดโลด เพราะว่าข่อยบ่ได้ล้างนำหมู่เจ้าดอก พุ่นล่ะ หมู่เจ้าแกงสุกพุ่นล่ะ ข่อยสิอาบน้ำมาใหม่
ข่อยจังสิมากินนำติ ป๊าด หมอลำ
เอา ปล่อยให้แม่หมอลำลาวเก็บอยู่นี่ มาชมมันดูงานนำบ่าวเหลือหน่อย
โอ้
ลาวประสบความสำเร็จคือลาวไปลักเอาขี้ดินโพนมาแต่ไสผู้นี่มาใส่ไว้ จังได๋เกิดอีหลีบัดนี้
เกิดอีหลี เอ้า เฮ็ดเล่นๆ มันจั่งเกิดต้องหมอลำบอย
แม่นๆ
อันเฮ็ดอีหลีมันเกิดยาก
ติ
ของเจ้าหาบมันใส่คักมันเกิดไป
บ่ โทรไปถามเมื่อวานมิดซีดีมัน
เอ้า มันสิเกิดปีหน้า ปีนี้เสียนมาทันได้เปีย
ปีหน้าอีกแล้ว
จ้า จักหน่อยมันก็เบิดยามมันดิ
ว่าฮอดปีหน้าก็ว่าปีหน้าไปอีก
<laughs>
อัน
ปีหน้า
พอไปจับปีกายเพิ่นว่าปีหน้า ปีหน้าเด้อ ปีหน้านี่เก็บเต็มเลยละว่าซั่น มาปีนี้เพิ่นว่าปีหน้าอีกล่ะ ปีหน้าบ่เซาจักเทื่อแท้
ปีใดมันสิได้กินติ
เอา บัดนี้สิให้บ่าวเหลือหน่อยลาวเก็บซะก่อนบัดนี้ มา ทดสอบทดลองวิธีการเก็บมันกันน่ะ